จะทำนี่นี่ของผมกันเลย
คุณผู้ชมครับด้านหลังเนี่ยนะฮะก็คือพื้นที่พื้นที่หนึ่งไร่ซึ่งลุงนูนเนี่ยได้ ขุดนะฮะขุดลอกเอาเป็นขุดแบบง่ายๆใช้ทุนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฮะขุดแล้วก็ ทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาปลานี่มีหลายชนิด
หลายชนิด
มีมีปลาอะไรบ้างนะฮะ
มีมีตั้งแต่
ครับ
เอ่อ ปลาธรรมชาตินะปลา
ครับ
ปลาหมอปลาหมอธรรมชาติปลาเอ้ปลาหมอเนี่ยปลาหมอบ้านบ้านเราเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับ
คุณผู้ชมครับผมตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่หมู่ที่สามบ้านนาในตำบลมะกรูดอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับมาดู บ่อเลี้ยงปลาของลุงนูนนะฮะลุงนูนเนี่ยนะก็เลี้ยงปลาในในนาด้วยนะในนาคล้ายๆกับโคกหนองนาโมเดลนั่นเองนะฮะก็คือมีอันนี้ก็คือเป็นบ่อที่ขุดไว้
หนึ่งไร่หนึ่งไร่
อ่าบ่อบ่อที่เห็นอยู่นะฮะที่ขณะนี้นะฮะหนึ่งไร่นะครับเลี้ยงปลาหลายชนิดนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้พาคุณผู้ชมมาดูนะฮะว่าลุงนูนเลี้ยงปลาอะไรไว้บ้างนะครับซึ่งสวยงามนะบรรยากาศดีมากครับช่วงนี้ข้าวก็ตอนนี้ข้าวออกรวงกำลังได้เก็บเกี่ยวพอดีนะครับมาช่วงนี้เที่ยงๆอากาศก็ อากาศไม่ร้อนนะครับอากาศไม่ร้อนที่โคกโพปัตตานีตอนนี้อากาศไม่ร้อนซึ่งปลาก็มีหลายอย่างหลายชนิดเดี๋ยวจะไปถามลุงนูนว่าปลาหลายชนิดนั้นเลี้ยงไว้เราได้ เงินได้ทองได้รายได้จากการเลี้ยงปลาการทำข้าวทำสวนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ อันนี้เป็นสะพานมาไม่รู้จะตกสะพานไหมนะฮะอันนี้ ไม่โยกเยกนะ
ไม่โยกเยกไม่โยกเยก
ไม่โยกเยก
เดินได้สบายเลย
เอาเดินเดินเดินได้สบายแต่ต้องมีสมาธิหน่อย
มาอันนี้กระชังอันนี้ปลาหมอปลาหมอชุมพร
อุ้ยอันนี้ปลาหมอชุมพร
ปลาหมอชุมพรครับ
อ๋อกระชังนี้กี่ตัว
อ่ะกระชังนี้
กระชังนี้กี่ตัว
สองร้อยตัว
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 อ๋อครับ
นี่เหลือจะหลุดมันหลุดไปบ้างก็เหลือสักร้อยตัวได้บ้างนะนะครับ
หลุดช่วงไหนช่วง
หลุดช่วงช่วงที่มีน้ำน้ำน้ำก็ไม่หยุดหลุดแล้วก็อยู่ในนู้นแหละ
อืมครับ
อันนี้นี่ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกอุยอ๋อไม่ใช่ปลาดุกรัสเซียนะปลาดุกอุย
เฮ้ย ไม่ไม่อุ้ยอันนู้นนู้นก็ปลาดุกอ๋อนู้นก็ปลาดุก
ครับ อะไรทางนู้น อ๋ออุ้ย
อ๋อนู้นปลาดุก
อันนี้ เก็บขายได้ยังเนี่ย
นี่นี่ก็ตอนนี้พูดได้กำลังจะขายได้แล้วก็ให้มันโตๆหน่อย
อ๋อ
นะครับ นี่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 ปลาดุก
อืม ครับ
อนุอนุบาลปลา ปลายี่สก
อ๋อในปลายี่สก
ครับ
โอ้มีปลา
เพราะตอนนี้ตอนนี้อากาศมันร้อนน้ำก็เริ่มแห้งนะพอต้องเอาน้ำน้ำเริ่มแห้งเอาน้ำใต้ดินขึ้นมา
อืมครับ เออแล้วตอนนี้ใช้ใช้น้ำอะไรคือ
ตอนนี้ต้องใช้ต้องใช้น้ำบาบาบาดาลช่วย
ต้องใช้น้ำบาดาลนะครับ
ครับครับน้ำบาดาลช่วย
อืมฮะ อ้าวเดี๋ยวเขาเขาเข้าไป
ครับ คือรอบๆรู้ได้ว่าจะทำนี่นี่คือโคกหนองนานี่หนอง
อืมครับ
นะหนองแล้วก็ รอบๆเป็นเป็นนา
เป็นรอบๆเป็นนา
รอบๆเป็นนา
อ้าวแล้วที่ว่าอยู่
นี่นี่
อันนี้คือปลาอะไร
นี่ก็ปลานี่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 สมลม
อ๋อสมลมเลย
นี่สมลมสมลมปลาดุกปลา
เออเยอะ
นี่ปลาดุกปลาหมอปลา เอ่อ ปลากด
อืมครับ
นะครับ ปลาจาระเม็ดอยู่ในนี้หมดที่มันหลุดหลุดมา
อืม
นะครับ
อันนี้คือมันหลุดออกมาจาก
ครับครับนี่มันหลุดออกมาจากกระชัง
ไหน อ๋อหลุดจากกระชังมามันมามาสมลมอยู่ในนี้
เออกระชัง มันจมรอบอยู่นี่ เพราะตอนนี้ลึกตอนตอนนี้ลึกหน่อย
<laughs> อ๋อตรงนี้ลึกเหรออันนี้อันนี้ลึกกี่เมตร
อ่าตอนนี้ ตอนนี้ลึกเอ่อประมาณเม็ดนึง
อ๋อประมาณเมตรหนึ่ง
ประมาณเม็ดนึง ประมาณเม็ดนึงนะ
ฮะ
นี่นี่นี่เป็นนะ
ใช้ใช้ต้นทุนขุดเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ต้นทุนต้นทุนทั้งหมดอ่ะบริเวณนี้ผมผมให้เนี่ยเอ่อมันเป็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 นนาเป็นนาล้าง
ครับ
ลงทุนไปเอ่อเจ็ดพันเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าเนี่ยที่ทำที่คุณอ่ะ
อ๋อครับผม
เอาเอารถเอารถไถเอารถไถ รถไถนานี่แหละ
รถไถธรรมดาไม่ไม่ใช่รถแมคโคร
รถไถไม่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 ใช่มาตกแต่งมาตกแต่งให้มันเป็นให้มันเป็น
เออ อืม ให้ ให้เป็นคล้ายๆกับสระ
เออเป็นสระเป็นครับเป็นเป็นบ่อเลี้ยงปลา
สระน้ำเป็นบ่อเลี้ยงปลา ครับ
กับเก็บน้ำเอาน้ำน้ำฝนน่ะ
อืม ครับ
คือพูดได้ว่า ให้ให้ให้มันมี เอ่อหรืออาจจะเลี้ยงปลาไว้ครับตาข่ายไนล่อน
ตะข่าย ครับ
เพราะปลามันจะไม่มันมันไม่ไปแล้ว
อ
มันไปชืน
ม ครับ
มันไปมันไปชนมันก็อยู่ในนี้แหละ
อ๋อ
มันอยู่ในเนื้อที่หนึ่งหนึ่งไร่นี่แหละ
อ่าปลามันไม่ไปไหนละ
ไม่ไปไหนแล้ว
ครับ
สมมติว่าถ้าว่าต่อไปเนี่ยเอ่อถ้าอยากอยากจะขยายนะขยายก็ทำให้มันกว้างไปก็ใช้ตะข่ายนี่กั้นได้หมดเลยนะ
ครับ อืมอืม
ลงทุนได้เลย ลงทุนไม่ลงทุนไม่มาก
ครับ อันนี้แค่เจ็ดพันห้าลงทุนไปกี่เจ็ดพันห้า
เจ็ด เจ็ดห้าเอง
เจ็ดพันห้าอ๋อครับ
ก็ตกแต่งอย่างเนี้ยตกแต่งให้มันนะ
เออครับ
ที่ที่มันขาดตอนนี้คือที่มีปัญหาอยู่เรื่องน้ำเนี่ยเรื่องน้ำ
อืม อืมร้อยโลนะ ร้อยโลสี่สิบห้าสิบก็ประมาณ
สี่ ร้อยโลประมาณสี่พันนะ
สี่พันโอ้ครับ อันนี้เลี้ยงแบบสบายสบายธรรมดา
สบายเลี้ยงไปสบายสบายเนี่ย
อืม
ถ้าขยายนี่นี่มีหมด
ครับ
ในบ่อในบ่อนี้จะมีหมด มีปลาดุกปลากด
เออ แล้วในในกระชังนี้ปลาอะไร
ปลาดุก
อ๋อนี่ปลาดุกนะครับ
ปลาดุกเหมือนกัน
เออ
อ่าถ้าข้างนอกนี่ปลากด
ครับ
ปลากดแล้วปลาหมออะไรนะปลาหมอชุมพรเนี่ย
อืม
ทั้งหมดมันก็เลี้ยงมันมันก็เลี้ยงกันได้
ครับ
นะครับ เนี่ย
ข้อดีข้อดีของการการทำการการเลี้ยงแบบนี้คืออะไรครับ
คือมันได้ผสมผสานกันเนี่ยมันมัน
อืม
เอ่อลดต้นทุน
ครับ
นะครับลดลดต้นทุนของเกษตรกร นี่ปลานี่ถือว่าเป็นปลาอินทรีย์นะต่อไปจะจะไม่เอาอาหารมาทำกันเองนะปลามันจะกินผักบุ้งอะไรเนี่ย
อืม อ๋อ
คือมันมันเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้นี่กุ้งนากุ้งอะไรมีหมดอันนี้มีหอยมีอะไร
ครับ อ๋อมีหอยมีกุ้งนา
มีกุ้งนามีหมด
อ๋อครับ
ที่มีปัญหาอย่างเดียวคือน้ำ
น้ำนะฮะ
นะ พูดได้ว่าถ้าว่าน้ำนะก็นี่ก็ฝากถึงกรมชลด้วย
อืมครับ
นะครับ กรมชลกรมชลกรมชลประทานอ่ะ
เอาแล้วอันนี้สูบน้ำนี่สูบมาจากไหนครับเนี่ย
ให้ให้ สูบมาจากสูบมาจากนู้นนะจากแตงพอดี คือต้องขอบคุณกรมทัพนะกรมทัพที่
อ๋อครับ
ที่มาช่วยที่มาช่วยที่มาช่วยอ่ะ
อืม
คือเกษตรกรนะพูดได้ว่าถ้าว่าอ่าจะทำไม่มากนะเอาน้ำบาดาลเนี่ยบาดาลที่ตามตามบ่อ
ครับ อืมฮะ
มามาเติมเต็มแบบเนี้ย
ครับ
อาจจะใช้บ่อคือกักเก็บน้ำให้ให้อยู่อ่ะและน้ำนี่มาใช้
อืม
อ่ามาใช้ ปลูกพืชปลูกอะไรได้นะครับ
ครับ
ทีนี้ข้าวเนี่ยข้าวต่างๆพอข้าวพอเก็บแล้วนะ ไอ้ซางข้าวเนี่ยเอามาหมักทำเป็นอาหารปลาอาหารอะไรด้วย
อืม อ๋อ
นะครับ
ครับโอเค
นี่ นี่เนี่ยเป็นโครงการที่ว่าเป็นโครงการที่ว่าโคกหนองนานะมันมันมันผสมผสานกันได้นะครับ
อ่า ครับอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราจะไปดูที่โคกนะที่
อ่า คุณผู้ชมครับด้านหลังเนี่ยนะฮะก็คือพื้นที่พื้นที่หนึ่งไร่ซึ่งลุงนูนเนี่ยได้ ขุดนะฮะขุดลอกเอาเป็นขุดแบบง่ายๆใช้ทุนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฮะขุดแล้วก็ ทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาปลานี่มีหลายชนิด
หลายชนิด
อ่ามีมีปลาอะไรบ้างนะฮะ
มีมีตั้งแต่
ครับ
เอ่อ ปลาธรรมชาตินะปลา
ครับ
ปลาหมอปลาหมอธรรมชาติปลาปลาเอ้ปลาหมอเนี่ยปลาหมอบ้านบ้านเราเนี่ยแหละแล้วก็ปลาขาวนะครับปลาขาวแล้วก็ทีนี้เอาปลาปลาดุกอุยปลาหมอชุมพร
ฮะ ครับ อ่า อืม
ปลาจาระเม็ด
ครับ
ปลานิล
อ่า
ปลากดแล้วก็ปลากดแล้วก็เอาปลาปลายี่สก
โอ้ อืมครับ
นะปลาสวายมาลงปนกันหมดเลย
ปนกันเลย
และแถมผมจะลองเอาเอาปลาบึกซื้อปลาบึกซื้อลูกพันธุ์ปลาบึกมาตัวตัวนึงสี่สี่ห้าสิบบาท
หรือว่า เออ อ๋อลูกปลาบึก
มาปล่อยไว้สิบกว่าตัว
ลองดูว่าจะว่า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 มันจะโตไหม
ลองดูลองดู ว่าจะมันโตฮะโตโตแต่มันมันมันอาศัยน้ำลึกแต่เดี๋ยวไปใส่เราไปใส่ใน
อืมครับ ในที่น้ำลึก
ที่น้ำลึก
อ่าครับอืม
อ่า ที่น้ำตื้นแล้วก็เลี้ยงน้ำตื้น
ครับ
เพื่อเพื่อว่าทดลองนะครับ
ครับ
โครงการนี้ทดลองเมื่อเมื่อเดือนมีนาเมษาปีที่แล้วนี่จะก็
ครับ อ่านี่จะครบปีละ
คือหนึ่งปีนะแต่ครบปีแล้วทดลองดูว่าเนี่ย
เออ ครับ
เราจะมีรายได้เท่าไหร่
อ่าเนี่ย
จะได้เท่าไหร่เพราะถ้าสมมติน้ำท่วม
ครับ
พอพอช่วงพอพอช่วงมีน้ำก็เนี่ยหน้าหน้าฝนหน้าฝนมันน้ำท่วมเนี่ยเราต้องป้องกันนะใช้ใช้ตาข่าย
อืม ครับ ใช้ตะข่ายเนี่ยใช้ตะข่ายอ่าอ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาให้ดูนี่นี่ตะข่ายตะข่าย
ใช้ตาข่ายใช้ตาข่ายนี่นี่ อ่า นี่นี่ตาข่าย
อ่าตะข่าย
นี่ตาข่ายนะครับ
ครับ
ใช้ตาข่ายนี่แหละพอน้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นถึงนี่ไม่เป็นไรหลักปลาก็อยู่ในนี้มันหลุดออกไปมันก็ไม่เป็นไร
อืม อ่า คือน้ำก็อยู่ประมาณเนี้ย
อ่าอยู่อยู่ประมาณเนี้ย
อืมครับ
น้ำเต็มที่ประมาณเนี้ย
ครับ
น้ำท่วม นะครับอ่า
อ่าอ๋อ
อ่าแล้วก็ปลาก็อยู่ในนี้แหละ
ครับ
นะครับ
น่าสนใจครับ
อ่า
ว่าเพราะว่าเป็นโครงการคาดว่าจะจะมีรายได้จากจากการขายปลานี่ปีนี้เท่าไหร่เนี่ยครบปีพอดีเนี่ย
เป็นโครงการ ผมว่าต้องต้องให้ได้กว่า สักสักหมื่นหมื่นหมื่นสองหมื่นแหละนะ
เออ สักหมื่นสองหมื่นนะโอ้สองหมื่นนี่ได้แน่นอน
อ่าต้องต้อง ได้ได้แน่นอนว่าเพราะนี่เฉพาะเฉพาะปลาดุกอะปลาดุกก็ลงไปปลาดุกลงไปทั้งหมดประมาณเอ่อพันกว่าตัวปลาหมออะไรเนี่ยนะ
อ่า อ่าครับ อืม ปลาดุกปีปลาดุกปลาหมอ
นี่ ครับ มันมีมัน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 ต้องได้อยู่แล้วล่ะ
โอ้ ครับ
เพราะว่ามันมันต้องขยายไปไงเพราะว่าเอาปลาเนี่ยที่เรามามาทำไว้เนี่ย
ครับ ฮะ
มันต้องไปลงมันมาอนุบาลไว้อะ
ครับ
จากจากตรงนี้ไปไปใส่บ่อใหญ่
ที่สำคัญ
มันต่อมันต่อยอดต่อยอดได้
ที่สำคัญในอากาศมันเย็นสบายด้วย
เย็นสบายนะสบาย
เออนี่ขนาดเที่ยงเที่ยงนะเรามาเที่ยงเที่ยงนี่ยัง
จริงๆอ่าใช่ครับ
ยังลมพัดเย็นสบายเลย
คือคือสุขภาพ
อืมครับ
คือที่ทำมันทำเพื่อสุขภาพเนี่ยเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะกิจกรรมเพื่อ
ครับ อืม
สุขภาพนะ
อืมครับครับ
ก็อยากจะเนี่ยแนะนำแนะนำที่ว่า
อืม
พวกที่ว่าโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนที่เกษียณเกษียณไปแล้วนะ
อ่า
มาทำกัน
ครับ
ก็เนี่ยเยอะเยอะเยอะนะหลายหลายท่านก็มา
อยากจะมาทำ
มาอยากมาทำ
อ๋อครับ
ง่ายๆทำง่ายๆนะครับมาทำมาทำ
อืมครับ ดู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 อีกรอบนะฮะดูอีกรอบที่ที่พื้นที่ของลุงนูนนะฮะโอ้สวยมาก
<laughs> อ่า นี่
แล้วด้าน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 นอกก็คือเป็นนาข้าว
นาข้าว
อ่าด้านนอกเป็นนาข้าวกำลังจะเก็บเกี่ยวแล้ว
จะเก็บเกี่ยวอันนั้นเหลืองหามไปหมด
เหลืองอลามเออเหลืองอลามเป็นสีทองกำลังจะเก็บเกี่ยวนะแล้วก็ข้างในนี่จะเป็น
อ่า
หนึ่งไร่นี่จะเป็นบ่อเลี้ยงปลา
บ่อเลี้ยงปลา
โอ้แล้วดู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 ถ้าถ้าหากภาพเห็นนะฮะจะปลานี่ก็แหวกว่ายโดยธรรมชาติมีทั้งผักบุ้ง
เดี๋ยว เกี๊ยว
ผักบุ้งมีจอกมีแหนมี
มี มี ผักบุ้งสีขาวผักบุ้งสีแดงผักบุ้งผักบุ้งแดงมีมีมีประโยชน์อ่ะ
สาหร่าย อ่าครับอ่า
ผักบุ้งแดงผักบุ้งขาวเป็นอาหารของปลาเป็นอาหารของเต่านี่มีเต่าไม่ได้อยู่
ครับ เออ ครับ อันอันอันนี้คือผักบุ้งลุงนูน
นี่นี่ไอ้นี่คือผักผักบุ้งแดง
อ่าผักบุ้งแดงมันมีประโยชน์ยังไง
ผักบุ้งแดงนี่เป็นเป็นยานะเป็นเป็นยาครับเป็นยา
เอาเป็นยา อ๋อครับ
มันหายากมันมีผักบุ้งนานี่นี่นี่เขาเรียกผักบุ้งนา
อ๋อ อันนี้ผักบุ้งนานะ
ครับเนี่ย
เนี่ยเวลา
มันหายไปหมดแล้วนะ
อ่า นะ
มันหายไปแล้วก็เขามาดูเออทำไมมันดอกมันสีแดงสีมันออกเป็นสีอะไรสี
อันนี้เวลาเวลาใครตำส้มตำนี่ก็มาโอ้ย
โอ้โหสบายนี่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 
นะมีตำส้มตำม
ว่าอย่าง ยอดเลยี
เป็นผักเหนาะผักอะไรได้เลย
สบายเลยเนี่ยมาตำส้มตำมันนะ
โอ้แล้วก็ อันนี้เป็นสายน้ำ
ก็ได้
สายน้ำมาจากมาจากไอ ของกรมทรัพยากรธรณี
อ่าครับครับ
สูบน้ำบาดาลมาให้
ครับ
ก็แสดงว่า
ใช้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทดลองดูเป็นโครงการทดลองดูอ่า
อ๋อ ก็แสดงว่า
อืม
พื้น สระของลุงนูนนี่จะไม่แห้งเลยทั้งปี
ถ้าสมมติว่าน้ำถ้าว่าพอนะพอน้ำน้ำนั้นไม่พอ
อืมครับ
มันเป็นน้ำเติมเต็ม น้ำเติมเต็มเองแต่ที่ที่นั่งคุยกันอยู่ว่าตากเถือกเขาสันกลาคีรี
อ๋อ ครับ
นะครับ
อืม
คือเราจะคุยถึงเรื่องน้ำเรื่องป่าเรื่องดินนะอันนี้ตัวไส้ขาวเนี่ย
ออกจากน้ำตกทรายขาวเลยเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่
คือตอนนี้ก็กำลัง
นี่ถ้าถ้าถ้าเคยเห็นเห็นปลานะเห็นดูโอ้โหเห็นปลาแหวกว่าย
นี่ฮะ แหวกว่ายนี่ปลาหมอนะขนาดช่วงช่วงนี้ช่วงช่วงเริ่มช่วงหน้าแล้งยังยังมีปลานะ
ครับ
คือธรรมชาติแต่ก่อนจะเป็นแบบนี้
ครับ
แต่พูดง่ายว่าตรงนี้มันขาดน้ำ
อ่าครับ
อย่างพูดง่ายว่าขวากเพราะว่าขวาก ไปถึงกรมชลประทานด้วย
ครับ
นะกรมชลประทานให้ให้เอ่อ คือแก้ไขปัญหาน้ำทั้งระบบอ่ะ
ครับ
นะครับว่าพอน้ำพูดได้ว่าพอพอน้ำพอฝนตกปุ๊บเนี่ยน้ำท่วมน้ำท่วมก็ปล่อยลงทะเลหมด
อืม
พออยู่สักพัก แล้งนี่เริ่มแล้งเริ่มแล้ง
อ่า อันนี้เริ่มแล้งแล้ว
เริ่มแล้งเลยนะอ่าเริ่มแล้งมันไม่มี
ตอนนี้วันวันนี้วันที่เรามาก็สิบหกกุมภาพันธ์
อ่าที่ที่ที่บอกกุมภาพันธ์
สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เรามาโอ้โหนี่ปลา
ครับ ครับ เริ่มแล้งเริ่มแล้งแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ปลาปลาหมอ
ปลาหมอปลาหมอนะปลาหมอนะ
นะปลาหมอ
ครับปลาหมอ
โอ้ใครอยากที่จะมาอยู่แบบธรรมชาติอย่างนี้นะมามา
นี่คือคือธรรมชาติจริงๆกันกันเนี่ย
มาดูไอ้ต้นไม้นี่ต้นอะไรเนี่ย
ต้นว่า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 ครับต้นว่าต้นว่าเนี่ย
อ๋อนี่ต้นว่าโอ้ต้นว่าเนี่ยใคร ตอนนี้เด็กเด็กเด็กรุ่นใหม่เนี่ยหาหาหาดูไม่หาดูยากแล้วเออ
ไม่ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวพออยู่สักพักเดี๋ยวมันจะออกลูกมากินต้นว่า
มันจะออกลูกอ่าลูกว่าสมัยสมัยผมเด็กๆผมเคยกิน
ครับครับนี่ต้นตะต้นตะโนดอะไรนะมีมีมีหมด
อืมต้นว่าต้นโหนดอ้าว
ครับ มีมีพร้อมครับนี่
อืมครับ
พอแต่เราเราเด็กๆพูดได้ว่า เอ่อแต่ก่อนนะพูดได้ไหมช่วงเมษานะช่วงเมษา
ครับ ครับ
น้ำยังมีเลย
อ่าครับ
น้ำยังมีน้ำเนี่ยเขาเรียกเขาเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาเรียกน้ำน้ำในน้ำใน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 ตมขี้ในในปลักควายอ่ะ
ครับ
นั่น <laughs> เรายังกินกันได้เลย
เออครับ
ตอนนี้มันไม่มีแล้ว
ฮะ
ตรงนี้พูดง่ายว่าผมอยากจะทำเป็น อนุรักษ์ อนุรักษ์เป็นสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ให้ปลอดสารพิษด้วยไม่อยากให้สารเคมีเข้าเข้ามาตรงนี้เพราะนาที่ผมทำนาที่ผมทำตอนเนี้ยสิบสิบกว่าไร่เนี้ย
อืม ครับ ครับ
ไม่มีเคมีเลยปลอดสารเคมีหมดเลย
อืม ปลอดสารเคมีไปดูที่นามาดูที่นาปลอดสารเคมีของลุงนูนนะครับ
ครับ ครับครับ
สวยงามมากโอ้นี่ปลา
นี่ดูเนี่ย นี่ปลาหมูปลาหมอโอ้ย
โอ้มีทั้งปลาซิวปลาหมงปลาหมอกุ้งฝอย
ครับ ครับ กุ้งฝอยมีหมด
ฝอยกุ้งนาอ๋อ
ครับ คือพูดง่ายๆอย่าอย่าให้น้ำแห้งแล้วกัน
อ่าครับครับ
แต่น้ำแห้งก็จบ
อ่าโอเค
อ๋อต่อไปปลูกมะพร้าว
ตอนนี้นี่มะพร้าวก็เริ่มปลูกแล้ว
อ่าเริ่มเริ่มปลูกแล้ว สวนสวนสวนมีอีกอีกสวนผมปลูกมะพร้าวอยู่นะ คือต่อไปนี้ก็ตรงนี้ก็จะปลูกมะพร้าว
อืม
อ่า จะปลูกมะพร้าว
ครับ
อ่านู่นนู่นทีมงานทีมงานมาแล้ว
ทีมงานทีมงาน
ทีมงานทีมงานอยู่อยู่อยู่อีกแปลง
บรรยากาศบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากอ่า อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมะพร้าวมะพร้าว ครับในพื้นที่
อ๋อ
อืม
อันนี้มะพร้าวสวนของสวนลุงนูนเลย
นี่นี่ของของญาติกันของญาติกันของญาติของเด็กของน้องน้องน้องนะครับ
อ๋อครับ อืมครับ
อยู่ในนี่อยู่ในหมู่สามอยู่อยู่บ้านอะไรเนี่ย
อยู่แบบนี้สบายดีนะลุงนูนเพราะโอ้เพราะว่า
อยู่สบายสบายดี เพราะเพราะต่อไปตรงนี้ก็ต้องต้องปลูกปลูกมะพร้าวตอนนี้ปลูกไว้ประมาณ
ครับ
ในสวนในสวนโน้นก็ในสวนที่บ้านสวนป่าอุดมสมบูรณ์บุญสุขก็ต้องมีประมาณสัก สี่ห้าสิบต้น
อืมครับ
ก็กะจะลงสักร้อยกว่าต้นนะครับ
อ๋ออันนี้มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมครับมะพร้าวน้ำหอม
อ๋อ
มะพร้าวน้ำหอม อ่า
เอาเดี๋ยวเฉาะยอดกินเลยยอด
อ่าจ้ะ ง่าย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 
อ่าเอาเอาเอาเฉาะเลย
เจาะเลยเจาะเลย
ครับ นี่นี่เอา
อ่า กินสด
เอาสดๆเอายอดเอายอดเอา
ๆอ้าว
ยอดเอา ครับ
โอ้โหเนื้อดี
โอ้ โอ้โห
น้ำ อ้าว
เอา
โอ้โหพอดีเลย
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
เอา
อ่าไอ้ลูก สุดยอดหวานไหม
ดูทำหน้าเลย
สงสัยจะได้ลูกอีก
ครับคุณผู้ชมครับเอาเนี่ย
เนี่ย
ตอนตอนนี้มะพร้าวกำลังดังเขาบอกว่ามะพร้าวกำลังดังนะฮะนี่โอ้โหนี่
อ่าเนื้อเนื้อดีนะเนื้อดี
โอ้นี่เนื้อเนื้อดีมาก
เนื้อดีเนื้อสวย
อันนี้มะพร้าวสวนลุงนูนเองนะครับโอ้นี่เป็นสุดยอดของ
นะครับ สุดยอดนะ
ชีวิตอย่างนี้นะฮะลุงนูนคือเราอยู่แบบสบายสบายอยู่กับธรรมชาติมะพร้าวก็มะพร้าวจากสวนนะฮะมีปลามีนามีข้าวกิน
ครับ จากสวน มีหมด
มีหมดเออโอ้ยสุดยอด
อ่า ที่ที่บ้านสวนป่าอุดมสมบูรณ์มันสุขมี
มี
มีมีมีหมด
อืมครับผม
มีมะพร้าวมี
นะฮะ ยิ่งช่วงนี้มะพร้าวเขาก็กำลังบอกว่ามะพร้าวกำลังดังลองกินมะพร้าวต้องกินมะพร้าวลองน้ำมะพร้าว
เออน้ำบ่อสูงน้ำบ่อสูง
สุดยอด
สุดยอด
หวานมาก
หวาน
หวานหวานเออหวานหวานเย็น
ครับ
หวานเย็นจริงๆนะครับโอ้เลย
นั้นนั้นต้องต้องมากินที่บ้านนาในหมู่สาม
โอเคนะฮะ เบอร์โทรลุงนูน
ครับศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกศูนย์
หกศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
สี่สี่สาม
สี่สี่สามอ่าศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ แปดศูนย์สี่สี่สามอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าผมจะขึ้นไว้ที่ข้างหน้าหน้าจอนี่นะครับโอเค
ครับผม
นะครับ โอ้เดี๋ยวอีกที่ที่
กำลังดังกำลังดัง
โอ้โห อร่อยมากหวานดีจริงๆ
อืม อืมวิธีการผ่ามะพร้าว
เออ
อืม โอ้โหตรงนี้
โอ้ขอบคุณครับอุ้ย โอ้เนื้อกำลังดี เนื้อกำลังแบบเขาเรียกอะไรเป็นเป็นวุ้นเป็นวุ้นอืมกำลังดีนะครับ อ่า
ง่ายๆ
ไม่เป็นไร ช้อนช้อนไม่มีเราก็ใช้ไอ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 ้เนี่ยที่เรากินนี่แหละเออเอออันนี้แหละเรียกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
กะลากะลากะลา
อืม อืม ใช้กะลาตัก
อะไรอะไร
อร่อยมาก
อะไรบ้าง
ครับ อืม
สุดยอดสุดยอด
ร้อนๆเที่ยงๆเนี่ยได้มะพร้าวหอมแบบ
สุดยอดเลย
ของลุงนูนสุดยอดมาก นะครับ ครับคุณผู้ชมครับ เออก็คลิปนี้นะฮะก็คือมานำนำเสนออ่าเป็นตัวอย่างสวน อ่าโคกหนองนาโมเดลอ่าเนาะมีมีทั้งนา
ลองนา
มีทั้งสระน้ำนะฮะมีทั้งหนองอ่าเลี้ยงปลาของลุงนูน
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวที่โคกเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวจะมีป่า
อ่าครับ ได้
จะมีป่ามีมีป่ามีต้นไม้มีครบหมดนะครับ
อ่า ครับ อืมอืม
ต่อไปไม้เศรษฐกิจนะครับไม้ไม้พยอมไม้พยอมที่ปลูกไม้พยอมไหม
อืมครับ
ไม้ตะกอไม้ตะเคียน
ครับ
ครับจะไปดูเดี๋ยว
อืมครับได้ได้ได้
เดี๋ยวติดตามเดี๋ยวไปดูครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวตามไปดู ก็ข้างๆบ่อนี้นะฮะก็เป็นหอยนะฮะมีทั้งหอยทั้งกุ้งทั้งปลา ซึ่งลุงนูนบอกว่าปีนี้เนี่ยจะได้รายได้จาก การเลี้ยงปลาคือจากบ่อนี้นะฮะขายทั้งปลาดุกทั้งปลาอะไรทั้งหอยทั้งกุ้งเนี่ยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทนะครับคือเลี้ยงไว้เล่นๆเลี้ยงไว้เฉยๆนี่แหละ
การแปรรูปนะ
อ่า แล้วก็ต่อไปจะพัฒนาเป็นการแปรรูปแปรรูปปลาอินทรีย์ นะไม่มีสารเคมีไม่อะไรมีอะไรนะครับก็เป็นอนาคตนะที่ลุงนูนได้วางไว้ อร่อยอ่าครับ ข้าวชื่อพันธุ์อะไรนะครับ ช่อลุงนะ อันนี้เป็นข้าวพันธุ์ช่อลุงนะครับเป็นข้าว ข้าวประจำถิ่นของปัตตานีอืมอันนี้เป็นข้าวพันธุ์ช่อรุง
การต่อลูกกันเนี่ย
อ่าเป็นข้าวประจำถิ่นของปัตตานีนะครับตัวนี้ก็คือเหลืองอลามนะฮะเหลืองอลามเขาเรียกว่าทุ่งนาสีทองจริงๆนะครับ นี่นา เขาว่าท้องทุ่งสีทองนี่เป็นอย่างนี้จริงๆอ่านี่นี่
นี่เหมือนกันครับนี่ข้าวเริ่มเริ่ม
อืม
นี่ก็ปล่อยก็ปลูกปลูกตามคันเนี่ย
เอ่อปลูกตามคันก็ขึ้น
ปลูกตามคันก็
โอเค
นี่ อันนี้ตู้เย็นนี่ใส่ อุปกรณ์นะครับ
อืม
พลังงานแสงอาทิตย์
อ่า
นะครับ เพื่อเพื่อที่มาใช้สูบน้ำ
โอ้นี่อันนี้ลอก เอ่อเขาเรียกอะไรนะล่องล่องในสวน ล่องในสวนยางก็เลี้ยงปลาได้